มาครับลุ้นกันต่อเลยนะครับกับการลุ้นเหรียญนะครับพิเศษจากขนมโอเดนย่านะครับซึ่งหนึ่งแพ็คนี้นะครับมีทั้งหมดสิบสอง กล่องด้วยกันนะครับลุ้นกันครับว่าเราจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านะครับลุย มาต่อกันเลยนะครับกับ การลุ้นเหรียญ Dragonball นั่นเองนะครับมาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้เราจะได้เหรียญพิเศษอะไรกันบ้างนะครับมาลุ้นกันกับซองที่หนึ่งกันเลยนะครับ มาครับ โอ้แลเหรียญแบบอ่ะไม่เป็นไรหนึ่ง สอง สาม โอเค N ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับเป็นพัดด้วยนะอันนี้ก็ธรรมดาครับ และเหรียญนี้ เป็นเหรียญ ว้าว เป็นเหรียญ R นะครับเหรียญ R ของโงกุลนั่นเองนะครับมา ไปต่อกับซองที่สองครับ ลุ้นกันเลย เหรียญรวมสวยครับ R N ธรรมดา โอ้เป็น double R นะครับ ย้ำช้า ลานประลองนะครับ โงกุลบลูมาโอเคไปกันต่อเลย ซองที่สามนะครับ อ่า โปโป้หรือเปล่า โอ้เหมือนจะเป็นใบซ้ำนะครับใบนี้เป็นใบ R นะครับ N ธรรมดา N ธรรมดานะครับ ไปต่อเลย ซองที่สามครับบลูมาใบ R นะครับ โงกุลครูริน N ธรรมดา N ธรรมดาและ N ธรรมดานะครับ ต่อกันเลย เอาละครับต้องตัดใหม่แล้วครับ มาครับใบแรกโอ้เป็น double R นะครับ double R นี้เป็นใบ R N N และ N ครับ ต่อครับ อุ้ยใบแรกเลยนะครับโงกุลตอนโตนะครับ เป็น R นะครับ นี่เป็น N N และ N นะครับ ต่อเลย หนึ่ง สองและสามครับ ว้าว ว้าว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 เป็นใบ R นะครับ N N และ N โอ้เมฆสีทองครับ เป็นใบแรกครับที่ได้เมฆสีทองเลยนะครับ มา สองต่อไป ใบแรกมาเลยนะครับหนึ่ง สองและสามว้าวย้ำช้านะครับใบ R ใบ N นะครับ โอ้ N อันนี้ใบแรกที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ N นะครับ มาต่อไป ว้าวใบ R นะครับโหรอบนี้ใบ R เยอะนะครับ N ครับ N นะครับ N ไหม N นะครับแล้วก็ N มากับซองที่เหลือครับ เป็นใบ R นะครับ ใบ R ไปใบรวมนะครับ โอ้ สวยเลย N N และ N นะครับ โอเค ต่อ เป็นใบ R นะครับ เป็นใบ R โอ้ ใช้เดียวเลย N นะครับ N และ N สุดท้ายกับล็อตนี้นะครับ มา ใบแรกไหม ใบแรกไหม ใบแรกเลยนะครับ โอ้ ใบรวมครับ สวยครับ เป็นใบ R นะครับ รอบนี้เป็นใบ R เยอะมากนะครับ เป็นใบ R ก็คละกันมานั่นเองครับ ในแต่ละลัง โอเค ผ่านไปแล้วนะครับกับ สิบสอง ห่อนะครับ สิบสอง แพ็ค ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะได้เป็นใบ R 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 ไม่ใช่ใบสิ เหรียญอ่ะเหรียญ เหรียญ R นะครับ R แต่สวยมากอันนี้ นี่ก็เป็น R โอ้ล็อตนี้เป็น R หมดเลยนะครับ R ยัง R ต่อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Double R ไข่ปลานะครับ เป็นลายไข่ปลาและนี่ก็คือ Double R เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับรู้กันต่อไปนะครับว่า เอส เอส อาร์ หรือใบหายากของเราใน Dragonball นะครับ เราจะได้เหรียญแรกเป็นเหรียญอะไรนะครับรู้กันต่อไปครับ